ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆนะคะจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ เผยเคล็ดลับเด็ดทำยังไงจะลงคนละครึ่งเฟส2ให้ทันไม่อยากพลาด 3,500 บาท ให้รีบฟังที่นี่เลยค่ะ โครงการคนละครึ่งเฟส2นะคะ ใครไม่อยากพลาดนะคะ มาฟังเคล็ดลับดีๆ ที่ Mommy Tee News นำมาฝากนะคะ หากอยากเป็น1ใน 5 ล้านคน ที่จะได้รับเงินไปช็อปฟรีๆ 3,500 บาท เราไปฟังเคล็ดลับกันเลยค่ะ โอกาสทองของคนอยากลดภาระค่าใช้จ่ายกลับมาอีกครั้ง หลังครม.มีมติอนุมัติโครงการคนละครึ่งเฟส2พร้อมเปิดระบบ www.คนละครึ่ง.com ให้ประชาชนมีคุณสมบัติตามเกณฑ์สามารถลงทะเบียนรับเงิน 3,500 บาท ในวันที่ 16 ธันวาคม 63 เพื่อจับจ่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง ได้ตั้งแต่ 1 มกราคม 64 นี้นะคะทว่าโครงการคนละครึ่งเฟส2มีจำนวนจำกัดมากๆเลยค่ะ คือจะมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์เพียง 5 ล้านคนเท่านั้นดังนั้นผู้ที่ต้องการเป็น1ใน 5 ล้านคนจะต้องเตรียมตัวลงทะเบียนตามวันเวลาที่โครงการเปิดให้ลงทะเบียนและทำตามขั้นตอนที่ถูกต้อง จึงจะได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2ได้นะคะ วันนี้เรามารู้จัก 3 เคล็ดลับดีๆในการลงทะเบียนอย่างไรให้ได้สิทธิ์เป็น1ใน 5 ล้านคนนะคะ ข้อแรกเลยต้องเข้าใจเงื่อนไขของโครงการคนละครึ่งเฟส2ค่ะ โครงการคนละครึ่งเฟส2นะคะ เปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการอีกครั้ง ในวันที่ 16 ธันวาคม 63 โดยเริ่มให้ลงทะเบียนตั้งแต่ 6 นาฬิกาเลยนะคะ ผ่านเว็บไซต์ www.คนละครึ่ง.com จนกว่าจะครบจำนวน 5 ล้านสิทธิ์ค่ะ ดังนั้นสำหรับคนที่ต้องการลงทะเบียนให้ทัน ควรจะเตรียมตัวให้พร้อม ตั้งแต่ก่อนถึงนาทีทองเวลา 6 นาฬิกา เพื่อให้มีเวลาในการลงทะเบียนตั้งแต่เช้านะคะ นั่นก็คือว่าก่อนหน้านั้นคุณต้องเคลียร์ธุระปราบปังอะไรให้เสร็จ จะปลุกลูกมาอาบน้ำก่อนไปโรงเรียนจะทำอะไรจะแต่งตัวจะอะไรคือต้องรีบเพื่อวันนั้นต้องตื่นแต่เช้าตี 4 ตี 5ก็ว่ากันไปนะคะ เพื่อเราจะได้เคลียร์ธุระให้เสร็จเพื่อมาจับจ้องอยู่ที่หน้าจอสมัครให้ทัน 6 โมงเช้านะคะ เพราะว่าจริงๆอ่ะเขาเปิดให้เริ่มสมัครตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มก็จริงค่ะ แต่ว่าคนจะสมัครเยอะมากแล้วเราจะกลัวไม่ทัน เพราะฉะนั้น 6 โมงเช้าเราต้องรีบสมัครให้ทันตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ เคล็ดลับที่ 2 ค่ะสำรวจคุณสมบัติของตัวเอง ก่อนที่จะตั้งนาฬิกาปลุกลุกขึ้นมาลงทะเบียนตั้งแต่ 6 โมงเช้า ลองสำรวจคุณสมบัติของตัวเองก่อนว่าตรงกับคุณสมบัติที่โครงการต้องการหรือไม่ โดยผู้ที่มีสิทธิ์ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2ต้องมีคุณสมบัติต่างๆ ดังนี้ 1 ค่ะ มีบัตรประจำตัวประชาชน เป็นบุคคลสัญชาติไทยนะคะ มีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป นับตั้งแต่วันที่ลงทะเบียน เป็นผู้ที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์จากมาตรการคนละครึ่งมาก่อนเลย ถ้ารับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส1มาแล้ว สามารถกดต่ออายุสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2รับเงิน 500 บาทผ่านแอป เป๋าตังได้เลยนะคะ ไม่ต้องมาลงในเว็บไซต์นี้อีกนะคะ คุณสมบัติต่อไปนะคะ ไม่เป็นผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่ได้ใช้สิทธิ์ช็อปดีมีคืนเพื่อลดหย่อนภาษีในปี 2563 นะคะ มาถึงเคล็ดลับข้อที่ 3 ค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆเลย เราต้องเข้าใจขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ การลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2และการใช้เงินจะต้องทำ2ขั้นตอนหลักๆ ดังนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งผ่าน ข้อแรกนะคะ ลงทะเบียนรับสิทธิ์คนละครึ่งเฟส2ผ่าน www.konlakhrueng.com วิธีลงทะเบียนนะคะ ก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ www.konlakhrueng.com นะคะ ให้ได้รับสิทธิ์ให้สำเร็จก่อนนะคะ คือต้องเข้าตรงนี้ก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปใช้เงิน 3,500 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยการลงทะเบียนรับสิทธิ์จาก www.konlakhrueng.com นะคะ แล้วเมื่อลงทะเบียนสำเร็จจาก www.konlakhrueng.com แล้วนะคะ ในที่นี้ Mommy Tee News จะไม่อธิบายรายละเอียดตรงนี้แล้ว เพราะว่าพูดไปในคลิปหลาย ๆ คลิปแล้วว่าลงทะเบียนอย่างไรนะคะขั้นตอนต่อมาก็คือให้ลงทะเบียนแอปพลิเคชันเป๋าตัง คือหลังจากที่เราได้รับสิทธิ์ คือเขาบอกว่าอ๋อยินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์ ให้มาลงทะเบียนแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อใช้เงินนะคะ ทีนี้เราจะใช้เงินผ่านแอปนี้นะคะ โดยดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ที่ Play Store หรือ App Store และติดตั้งในโทรศัพท์มือถือ ค้นหาแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังดาวน์โหลดเข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปยืนยันตัวตนของผู้ใช้งานของคุณผ่านรหัส OTP ซึ่งต้องให้กรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือผู้ใช้งานลงไปนะคะ เราก็จะได้รับสิทธิ์ จากนั้นนะคะ ระบบจะทำการส่งรหัส OTP มาทางข้อความในโทรศัพท์มือถือ พอได้มาแล้วก็ให้เรากรอกรหัสนั้นลงไปในแอปอีกครั้งหนึ่งค่ะ ระบบจะขอพินหรือรหัส 6 หลัก ผู้ใช้จะต้องติดตั้งรหัสความปลอดภัย 6 หลักนี้ เมื่อเข้าใช้งานแอพ Pi ตังทุกครั้ง ดังนั้นผู้ใช้จะต้องจำรหัส 6 หลักนี้ไว้ให้ดี เพื่อใช้ในการเข้าสู่แอปพลิเคชันนะคะ เมื่อได้รหัส 6 หลักแล้วก็สามารถนำรหัสนี้เข้าใช้งานแอปพลิเคชันเป๋าตังได้เลยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ